เริ่ม7 โมงแล้วก็ จบ1 ทุ่ม
ทริปที่ยาวนานที่สุด
เป็นการเดินทางมูเตที่ยาวนานที่สุด ใกล้ถึงแล้วลูกนิดเดียวเองครูฝนดูใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไปอีก สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สุวรรณภูมิ airport เย้ เดี๋ยวเรากำลังจะไป going to India นะครับ เป็นเมืองที่เราไปเหมือนบ้านเลยทีเดียว เพื่อจะไปเสริมบารมีเสริมมงคลกับเดวาคอสเมติกในการทำสารตั้งต้นใหม่นะ และที่สำคัญคือจะเอาพระพิฆเนศองค์นี้ เอาไปทำปลุกเสกนะครับที่อินเดียด้วยนะ แล้วมีคนบอกว่าไปอินเดียสกปรกหรือเปล่ากินได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราไปแล้วรอดไหมรอบนี้ เมืองที่จะไปเนี่ยครับเป็นหลายเมืองมากๆเลย มีนิวเดลีวาราณสีนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเลย ต้องไปดูว่าเราจะกล้าลงแม่น้ำคงคาหรือเปล่า เราไปชมกันนะครับ คือจะบอกว่าถ้าไปอินเดียต้องไปกับชีนะครับ อันนี้คือลูกสาวอีกคนนึงนะครับ น้องไอซ์ไอรดามูเตลูทริปนี้ต้องให้เขาเป็นไกด์เพราะเขาเป็นคนจัดทริปนะครับ หลงก็หลงกับที่เขาเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่ไหนนะ มุมเอ้ยไม่มุมไบนิวเดลี
นิวเดลี
บอกตามตรงไม่รู้เลยนะว่าทริปเนี้ยไปวัดไหนบ้าง เขาบอกว่าเป็นวัดที่แบบพลังเยอะแล้วก็สถานที่คือแซ่บแต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเครื่องต่อไปอีกเมืองหนึ่งเนาะ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ
เรา กำลังมาสนามบินเพื่อจะไปต่อเครื่องนะครับ แต่ปรากฏว่าในใบเนี่ยใน ticket เนี่ยมันเป็น Terminal 1 แต่ความจริงมันคือ Terminal 2 ตอนนี้ก็คือพวกเราทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่า ตกเครื่องไหมเล่า เราจะไปอีกเมืองหนึ่งเดี๋ยววัดเนี้ยเป็นวัดที่ค่อนข้างจะต้องเดินทางขึ้นเขาด้วย แล้วก็ ห่างจากนิวเดลีเนี่ยก็คือนั่งเครื่องจากที่อินเดียเนี่ย1 ชั่วโมงภายในประเทศนะครับทริปครั้งนี้ก็เมื่อกี้ก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็คือ1รถแท็กซี่ชนนะ2คือไป terminal ผิดนี่ก็เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกถึงการแบบคนเราทุกคนต้องมีแบบทดสอบ เมื่อเรามีแบบทดสอบแล้วเราแก้มาได้มันก็ทำให้ชีวิตเราแบบ มันเจออะไรที่มันความสำเร็จจริงๆในเราก็ทำสำเร็จ มาเนี่ยกับการแค่นั่งเครื่องทันแล้วก็ผ่านเหตุการณ์ที่วุ่นวายมากๆเลยเมื่อเช้าเนาะ สำหรับการมาทัวร์กับพวกนางดูเปลี่ยนตรงนี้เลยค่ะว่านางต้องสวยนางต้องเลิศ เธอตอนนี้พวกเราก็มาถึงเมืองกาโม บรรยากาศก็คืออุ้ยดีเป็นเมืองอ่ะ เป็นเมืองแบบว่าคล้ายๆอาลาดินอ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในบริเวณหน้าวัดโนพื้นร้อนมากทุกคน คือเดินเท้าเปล่าเข้ามาเลยเพราะว่าเดี๋ยวรองเท้าหายนะบรรยากาศก็จะประมาณนี้วัดนี้เป็นวัดพระแม่กาลีดูครูสายฝนพรหมยานแต่งเต็มมากดูของแน่นมาก
ใช่ค่ะ ถวายแม่ต้องสวยและดีที่สุดนะคะ
หุย ยังไงล่ะนี่ซ่อมบ้านกันตรงนี้เลย นี่ไง นี่แม่ทัวร์เรา แม่ทัวร์คือสุดฤทธิ์มาก รถชนเมื่อเช้าบ้างละเกือบตกเครื่องบ้างละ กรี๊ดไม่ไหวหุยนี่ไงพี่เก๋ นี่ผงอะกลุ่มกุ้ม
ใช่ ซื้อเลยค่ะ
เลิศเนาะ
แล้วก็เข้าไปทำพิธีข้างใน
เราอยู่ในวัดไหนคะ
ใช่วัดเจ้าแม่องค์นี้เป็นวัดเจ้าแม่กาลีนะคะ ตั้งอยู่บนป้อมปราการซึ่งป้อมปราการที่นี่มีอายุ 3,000 ปี
เก่าแก่มาก
แล้ววัดนี้องค์ประธานองค์เจ้าแม่กษัตริย์เป็นคนสร้าง มีอายุประมาณ 300 กว่าปีแล้ว
เราแบบอยู่ในพลังของกำแพงอ่ะ และอยู่บนภูเขานะครับทุกคน
ด้านในอาจจะถ่ายรูปไม่ได้ แต่ว่าองค์เจ้าแม่ก็จะหน้าตาประมาณนี้
พอหยิบมาแล้ว เลิศ วันนี้มาตลาดนัดนะ มาตลาดนัดแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางขึ้นอย่างนี้เลยทุกคนไปข้างบนเลยเห็นบันไดไหมสีน้ำสีฟ้าฟ้า เนี่ย ประมาณ 3-4 ชั่วโมงในการเดินทางในการเดินนะครับ ก็ด้วยพลังแห่งความศรัทธานะเราลองมาทดสอบพลังของตัวเองว่าใจเราอะพลังสูงพอไหมที่จะไปไหว้องค์พระแม่ตรีศักติ นะครับ พรุ่งนี้จะไม่ได้เอากล้องนี้ไปก็เลยมาถ่ายวันนี้นะอากาศก็จะเป็นแบบนี้ แดดดีนะวันนี้อันนี้ก็คือใกล้ๆกับแคชเมียร์ไงอากาศก็เลยมีความเย็น อุ้ยอันนี้ก็คือประตูน้ำเลยเนาะ นี่สวยงามอุ้ยไอซ์สวยจัง ร้านนั้นสวยนะ เธออากาศดีมากเลยอ่ะเย็น อากาศดีจริง เยี่ยมเลิศ Good morning ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ ที่มา มูเต สร้างบารมีที่อินเดียเหนือ รอบนี้เราอยู่เหนือสุดเลยอยู่ใกล้เขาหิมาลัยอยู่ใกล้แคชเมียร์ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปวัด เวชโนเดวีเป็นวัดที่เกี่ยวกับองค์พระแม่ส่วนสมองนะครับ ที่เขาเชื่อว่าเป็นการบูชาให้เรานะขึ้นบนภูเขาไป ซึ่งการเดินเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งลง 3 ชั่วโมงครึ่ง มันสูงมากแค่ไหนและที่สำคัญอ่ะตัวอยากจะให้ทุกคนอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งในชีวิตเลยที่จะแบบพิสูจน์ว่าความศรัทธาในตัวเราเนี่ยขึ้นได้หรือเปล่าเขาบอกว่าโหด แต่เดี๋ยวลองดู เรากำลังเดินทางจาก ตีนเขานะครับ ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ เนี่ยไปเรื่อยๆ จนถึงยอดเขาข้างบน ซึ่งตอนนี้คนเยอะมากเลยทุกคน เยอะมากคือต่อแถวเข้านะ ก็แต่งตัวธรรมดาครับ เป็นแนวอุลตร้าธรรมดา แต่เดี๋ยวเหงื่อน่าจะออกเวลาเราเดิน มีวิธีทางขึ้นก็คือ 1 เดิน 2 ขี่ม้า 3 นั่งเสลี่ยง 4 เฮลิคอปเตอร์ แต่เฮลิคอปเตอร์เนี่ย ประมาณ 7,000 รูปีนะครับต่อ 1 คน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางขึ้นของไวชโนเดวีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นภาพ before เดี๋ยวเราไปดู after เมื่อไปถึงข้างบนแล้วสภาพจะเป็นอย่างไร นะครับยังไงก็อธิษฐานจิตแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ในการเดินทางขึ้นไวชโนเดวีครับ ไม่เหนื่อย ไม่เมื่อย อากาศดีนะ ถ้าอากาศไม่เย็นนะ เป็นลมอ่ะ นี่ก็รู้สึกว่า เก่งนะเนี่ยเดินขึ้นเขาได้ดูดิ สุดยอด คิดดู ทำเพื่อคอนเทนต์ คอนใจ ก็มาถึงช่วงทางเข้าวัดแล้ว ตอนนี้เดินทางมา 3 ชั่วโมงนะครับ ในการเดินขึ้นภูเขา ก็คือสะพรึงมาก ใกล้ถึงแล้วลูก นิดเดียวเองครูฝน ดู ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ไปอีก I'm okay ไม่เหนื่อย ไม่เมื่อย I'm okay ทุกคน congratulation นะ จะบอกว่าเป็นการปิดคลิปที่แบบว่าเริ่ม7 โมง แล้วก็จบ1 ทุ่ม
คลิปที่ยาวนานที่สุด
เป็นการเดินทางบูเตที่ยาวนานที่สุด ใครที่แบบว่าอยากจะแบบ แสดงความศรัทธาต่อองค์พระแม่ตรีศักติ ไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระแม่สุรสวตีครูตุ้ยบอกเลยนะ แนะนำให้ทุกคนน่ะ มาที่ไวชโนเดวีแห่งนี้ เดินขึ้นภูเขา
อันนี้เหรอ
นี่
จ้า
อันนี้คือหลอกนะ เนี่ย อันนี้คือหลอก ของจริงคือตรงนู้นน่ะนู้นแล้วหลังไปอีก
หลัง ข้ามไปอีกเขา
หลังไปอีกสามเขาอ่ะ
ใช่
สองเขา
โอ้
แต่บอกเลยนะว่าประทับใจแล้วก็สนุกมากเลย วันนี้ก็ได้ร่วมทริปแล้วก็อนุโมทนาบุญกันนะ ใครอยากมาก็ใครอยากติดตามแล้วกัน ในเรื่องการมาเที่ยวอินเดียด้วยแล้วก็บุคลิกภาพด้วยนะ ก็สามารถ กด subscribe ช่องจริตครูตุ้ยครูปาได้นะคะ วันนี้ปิดคลิปไปก่อนนะ บ๊ายบาย